หน่วยงานที่ให้ความเห็น คือการใช้อำนาจ ที่เป็นของประชาชนมาลิดรอนสิทธิของประชาชนถือเป็นความอัปยศที่รุนแรง ที่นักการเมืองและข้าราชการทำต่อประชาชน เพราะได้ทำลายกระบวนการประชาธิปไตยที่ชอบธรรมออกไปจากสังคมไทยแล้ว เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเครือข่ายองค์กรและเครือข่าย
เดี๋ยววันนี้นะครับ
ตามรายลงชื่อด้านล่าง
มา ติดตามการแถลงการคัดค้านประณามการปฏิเสธ
102 องค์กร ขอประณามและคัดค้าน
พรบบำนาญแห่งชาติฉบับประชาชน
ต่อบัญชาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งหน่วยงานทางภาคประชาชนนะครับได้รวบรวมรายชื่อ
รวมทั้งพวกข้าราชการทั้ง 7องค์กร
กว่า
ที่ไม่เคยเห็นหัว
13,246 รายชื่อ เสนอไปยังรัฐบาล
ประชาชนและปัดตกร่างกฎหมายของประชาชนฉบับนี้
และเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ทราบข่าวว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เราขอยืนยันว่า
ก็ได้ปัดตกพรบของประชาชนอีกหนึ่งฉบับ
การเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชน
ซึ่ง ถือว่าพรบฉบับนี้เป็นพรบที่
เป็นการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมายนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวไม่ควรใช้สิทธิ์
สร้างโอกาสสร้างอนาคตให้กับลูกหลานที่จะต้องเลี้ยงดูดูแลผู้สูงอายุ
เหนือ กว่า มาตัดสิ
เนื้อหาใจความหลักๆก็คือ
น
เรื่องของเงิน
ข้อเสนอของประชาชนแต่ต้องสร้างความชอบธรรมด้วยข้อเสนอความเห็น
บำนาญผู้สูงอายุ จำนวน 3,000 บาท นะครับแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ย
และนำกฎหมายของประชาชนเข้าสู่การพิจารณาของสภา
ทาง นายกรัฐมนตรีก็ได้ปัดตกพรบฉบับนี้ไปแล้วซึ่ง
ที่ได้ชื่อว่าอาณาประชาชน
ในทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้เสนอพรบประกบเช่นเดียวกันก็คือโดยสส
การปัดตกกฎหมาย ย่อมถือว่าเป็นการปฏิเสธความเห็นของประชาชน
มด วรรณวิภาไม้สนก็ได้เสนอไปแต่ว่า
ผู้เป็นเจ้าของประเทศ
ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการพิจารณา
สุดท้ายนี้ เราขอเรียกร้อง
เสร็จแล้ว
ให้พี่น้องประชาชนทั้งหลาย
ครับ
ในประเทศนี้จับตามองและส่งเสียงถึงนายกรัฐมนตรี
งั้นฉบับของสสเหลืออีกหนึ่งฉบับที่ยังรอ
ให้นำร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติฉบับประชาชนมาพิจารณาใหม่โดยเร็ว
การตอบกลับจากนายกรัฐมนตรีแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับใน
เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการประกาศวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่
ชั้นกรรมาธิการก็ได้มีการร่างพระราชบัญญัติแนวทางเดียวกันนี้ เราสู้
ทำเนียบรัฐบาล
หลายระบบเราสู้หลายทิศทางเพื่อให้ได้มาซึ่งสวัสดิการของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเดินหน้าต่อ
ครับก็เป็นแถลงการณ์ของเครือข่ายประชาชนนะครับ
วันนี้เรามาแสดงเจตจำนงให้เห็นว่าเสียงของประชาชน
กลไกและกระบวนการตัดสินใจ ใช้ภาษีถือเป็นกลไกที่สำคัญ
13,000 กว่ารายชื่อที่มีความต้องการมีความตั้งใจที่จะผลักดันพรบฉบับนี้
นะครับ การรับรอง กฎหมายว่าเป็นกฎหมายการเงินนั่นหมายความว่าเป็นการรับรองว่า
ต้องไม่สูญหาย เรามาทวงถามว่าเหตุผลใดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงได้ปัดตก
เราจะใช้จ่ายภาษีเพื่ออะไร
เรื่องของพี่น้องประชาชนเดี๋ยวอยากให้เข้าไปดูบรรยากาศด้านในครับ
เพราะนั้นเรามาเรียกร้องให้นายกทบทวน กลไกและกระบวนการตัดสินใจ
วันนี้ถึงแม้ว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์
เอาภาษีไปใช้ เราเสนอว่าเราอยากให้เอาภาษีเนี่ย
โรคระบาดโควิด -19 คนที่มาร่วมชุมนุมก็มีอุปกรณ์การป้องกันส่วนบุคคลมีการ
ไว้ใช้เพื่อการจัดสวัสดิการ นะครับวันนี้เรามีตัวแทนจาก ทำเนียบนะครับท่านนายกมารับจดหมายที่ขออนุญาตช่วยส่งจดหมาย
ระมัดระวังและก็มีการ มอบหมายตัวแทนจากกลุ่มต่างๆ
ให้ท่านนายกด้วยนะครับ
ให้เข้าร่วม ตัวแทนจากกลุ่มต่างๆก็
ในจดหมายเราบอกไว้ว่าขอให้นายกเนี่ยได้ทบทวน
แบ่งสายแบ่งกันเดินทางกันมาเข้าร่วมนะครับวันนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตรงหน้าทำเนียบได้เลย
นะครับเพื่อจะนำร่างนี้กลับมาพิจารณาใช้ใหม่ และเหตุและผลที่เรา สั่งก็พอ
แล้วก็เราอยากให้ นายกนะครับชี้แจงต่อสาธารณะจะรับหรือไม่รับด้วยเหตุและผลอะไร เราอยากให้มีเวทีสาธารณะที่จะพูดคุยเรื่องนี้นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับ
ฝากพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ใครจะไปทำข่าวที่ทำเนียบประชุมครม.ไหมครับ นะครับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการฝากนะครับบอกว่าอันนี้ฝากมาจากเครือข่ายฝากถามท่านนายกให้นิดหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงปัดตกกฎหมายของประชาชนฉบับนี้นะครับแล้วก็เอาข่าวเนี่ยมาสื่อสารบอกนายกหน่อยเพราะว่าในจดหมายอย่างที่พูดไปหลายครั้งว่านายกไม่ได้ให้รายละเอียดว่าทำไมถึงไม่รับกฎหมายฉบับนี้เข้าไปพิจารณานะไงฝากนิดหนึ่งนะครับ
พี่น้องครับพี่น้องครับ อยากให้เราอย่างนี้ ให้กันช่วยเฝ้าจับตามองแล้วเรามาดูว่า นายกประยุทธ์ จะเป็นคนที่ ไม่เอาบำนาญประชาชนหรือนายกประยุทธ์จะเอากฎหมายนี้เพื่อทำบำนาญประชาชนเราจะได้รู้ว่าเรามีนายกที่ไม่เห็นหัวประชาชนแล้วไม่เอาบำนาญคนจนไม่เอาบำนาญทั่วหน้าหรือเรามีนายกที่ถึงแม้จะมาจากการรัฐประหารแต่ว่ายังเห็นหัวแล้วสร้างบำนาญทั่วหน้านะครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับพี่น้องทุกท่านทั้งเครือข่ายและทั้งพี่ๆสื่อมวลชนนะครับวันนี้พวกเราขอบคุณมากนะครับเรายังติดตามกันต่อไปนะขอบคุณมากพวกเราแยกย้ายกันกลับนะครับแล้วก็ลองดูพื้นที่รอบๆด้วยว่ามีขยะหรือว่ามีอะไรไหมนะครับขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณทุกคนมากเราเจอกันอีกขอบคุณมากครับขอบคุณมากเราเจอกันอีกนะเราอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับเก็บป้ายเก็บป้าย ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณนะครับพวกเราก็แยกย้ายกันกลับนะครับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะรถเครื่องเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะ มุฟกันแล้วคิดว่า คงได้มากันบ่อยๆนะถ้าพวกเรามีรัฐบาลแบบนี้นะครับพี่น้องทั้งหมดของเราได้เจอกันเป็นระยะระยะแน่นอน
ข้ามเลยครับข้ามเลยครับข้ามเลยครับ ขออนุญาตสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดการจราจรแล้วนะครับ ขออนุญาตพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนครับเราจะเปิดการจราจรแล้วครับเดี๋ยวข้ามถนนไปเลยครับไม่งั้นก็ขึ้นบนฟุตบาทนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาเรื่องอะไร ฮะ
ที่ทำเรื่องนี้
เหรอ
สังเกตดูก็จะเป็นคนที่
มีอย่างนี้เลย
ติดตามเรื่อง รัฐสวัสดิการมาตลอดแล้วก็เกี่ยวกับ
เดี๋ยวมีไฟขึ้นทางเท้าเดี๋ยวขอความร่วมมือครับนักข่าวเดี๋ยวให้ข่าวตรงทางเท้าครับผมขึ้นทางเท้าเลยครับ ครับขึ้นทางเท้าเลยครับ สัมภาษณ์กันบนทางเท้าเลยครับขอความร่วมมือสัมภาษณ์บนทางเท้าเลย ขอความร่วมมือครับนักข่าวครับสัมภาษณ์อยู่ครับขอความร่วมมือขึ้นทางเท้าครับเดี๋ยวใครสัมภาษณ์บนทางเท้า
ก็ เป็นปกติแล้วในพรบหลายๆฉบับเนี่ยก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีพฤติกรรมพฤติการเช่นนี้อยู่แล้วก็ไม่แปลกใจอะไร
เป็นไงบ้าง
ไม่แปลกใจพี่น้องประชาชนเรื่องนี้เป็นเรื่องของสวัสดิการของผู้สูงอายุเป็นเรื่องของสวัสดิการ เกี่ยวกับบำนาญผู้สูงอายุไม่มี ภาพทางการเมืองไม่มีภาพใดๆเกี่ยวข้องแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่สนใจที่จะรับเข้าไปพิจารณาและไม่สนใจที่จะให้คำตอบว่าเหตุผลอะไรในการที่ปัดตกครั้งนี้มีเหตุผลว่าด้วยอะไรไม่มีคำตอบชัดเจน
สู้กันต่อ ตามเรื่องนี้มาตลอด
ขอบคุณมากนะ
ก็ยังไม่มีเหตุผลยังไม่รู้เหตุผลเหมือนกันที่นายกทำไมถึงปัดตกนะคะขอบคุณนะคะท่านสสค่ะ
แต่เดี๋ยวยัง ไงก็มีไอตัว แก้ไขผู้สูงอายุของกรรมาธิการ
เพราะว่าเราไม่ เราเดี๋ยวเราไปเลย
แต่ข้างนอกต้องโหมกระแส ปฏิเสธไม่ได้ ต้องโหม ได้ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอจับกระแสทิศทางว่า ล้มอันนี้ดูซิว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนู้นจะเอาต่อไม่เอาต่อ มันต้องโหมกระแสต่อให้ใช่ คืออันนู้นเนี่ยขั้นตอนต่อไปมันจะไม่เข้าช่องนายก ของกรรมาธิการเนี่ยมันจะเข้าสภาก่อน ใช่เพราะว่ามันจะเป็นช่องทางการยื่นโดยกรรมาธิการ แต่ถ้าเกิดการยื่นพรบผ่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนายกรัฐมนตรีค่อยเอากลับมาสภาแต่ถ้าเกิดยื่นผ่านกรรมาธิการกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วเราบรรจุเป็นเรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วส่งที่สภาพอสภาเสร็จปุ๊บสสทั้ง500คนจากทุกพรรคการเมืองต้องพูด ตอนนี้เนี่ยไอการพูดตรงนี้เนี่ยมันมีสสเขต350เขตจากทุกพรรคการเมืองประชาธิปัตย์จะเพื่อไทยจะพลังประชารัฐเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นกระแสกดดัน กับสสพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลให้เอาด้วยให้ร่วมด้วย
พอไปเข้าสภาแล้วก็กลับให้นายกรับรองแล้ว
พอเข้าสภาเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดสภาเห็นชอบเป็นเรื่องที่จะต้องส่งให้กับนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในชั้นครม.ต่อไปอันนี้เป็นการแก้ไขเรายื่นแก้ไขเพื่อไม่ให้มัน มีคำถามว่าทำไมต้องเพิ่มทำไมต้องเราแก้ไขพระราชบัญญัติผู้สูงอายุแต่เราไปแก้ไขตัวเงิน
ทิ้งอำนาจเข้ามาก็จริงแต่ถ้าคุณทำดีเรารับได้
จาก 600 700 800 1,100 เป็น ไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนตามสภาพัฒน์ก็คือ
อันนี้คุณมากะเลกะลาดและแถมทำไม่ดี
2,700 เราตีไว้ 3,000 ก็คือเป็นแก้ตัวเลขอย่างเดียว
จะบอกนะว่าคุณตาเหล่และมองไม่เห็นประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่
ใช่แก้กฎหมายแก้ตัวเลขอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกจะไม่มีสิทธิ์ตีว่าเอ้ยมันเป็นกฎหมายการเงินมันเป็นกฎหมายการเงินแต่คุณต้องดูว่าแก้เนี่ย
พูดอีก ต้องมองหัวประชาชน
เป็นคนนี้อยู่แล้วแก้เนี่ยคุณเอาด้วยไม่เอาด้วย
แล้วอย่างเงี้ย ทำ
อันนี้มันตอบชัดเจนเลยไง
อันเนี้ย คนละครึ่งหรือว่าเราชนะฉันทำได้ไหม มันไม่ได้ รัฐบาลต้องมองด้วยว่าคุณใช้โทรศัพท์แบบไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้รับธงอะไรมาเพราะว่าเหมือนพรรคมันเนี่ยถ้าเกิด
ไม่ได้
เขาจะลืมไว้ตอนที่ช่วงที่เขา
แจกอะไร
ต้องผมอันเนี้ยเพราะว่า
บัตรประชารัฐ คนละครึ่ง
ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ผ่านยังไม่ผ่านนายกมันเข้าสภาก่อน
รับเที่ยวด้วยกัน อะไรอะไรอยากแจกทำไมนักหนา
เราเลยไม่ค่อย เรา
เอาเงินประชารัฐยกสักอย่างหนึ่งมาช่วยคนจนมาช่วย
ได้ แล้วให้กระแส
รัฐบาลจะมาแบบไหนถ้าทำดีเรารับได้ อันนี้เขาทำไม่ดี เอ้ยคุณเป็นแบบนี้ก็ใช่ ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
ตุ้ยไปไหนแล้ววะ
หรือไม่ต้องบอก
ต้องแอบถามพี่นิมิตก่อน
เป็นคนรุ่นใหม่
พี่จำชื่อไม่ได้โทษทีต้องถามพี่นิมิตก่อน
แต่คนในสภา
น้องเขาไปไหนแล้ว ไม่อยู่แล้วต้อง ก็ต่อนี่ก็ ทำงานในสภาก็พี่นิมิตก็เข้าไปทำอยู่ รู้อยู่ทราบอยู่ว่าเดี๋ยวมันมีอีกหลายขั้นตอนระวัง
รถเสียไปคลองหลวง3,000ไม่ได้จ่าย มาอย่างคอฝอ
จะมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วงบเยอะ
กำลังจะมาใช่ไหม
แม่งขี้เยี่ยวไปออกก็เอาขอ
แล้วพ่อน่ะไม่ได้ไปแก้คนต่างจังหวัดพ่ออยู่อีสานแม่อยู่พระประแดงเป็นมอญ อายุตั้งแต่เด็ก 60 กว่า ปีเดียวกับพ่อชาย ฉันแก่กว่าเขา2 อาทิตย์
เปียกไหนเปียกไหน
เราก็ทำไมไม่ทำงานเราไม่ได้ทำงาน รัฐบาลเนี่ยทำดีประชาชนก็รัก ไม่ใช่รัฐบาลทำเหี้ยประชาชนก็ไม่เอา เอะอะมันจะบอกว่า รักทักษิณรักทักษิณ ทักษิณโกงทักษิณโกงยังไง โกงแล้วประชาชนดี
พี่น้องเสร็จแล้วท่านเสร็จแล้วเราข้ามฝั่งนะ แยกย้ายกันแล้วแต่ว่าเราจะได้คืนพื้นที่ตรงนี้
เอ้าเฮ้ยเราจะคืนอะไรเร็วนักหนา
ก็บรรยากาศวันนี้ที่ พี่น้องประชาชนมาทวงถามตอนนี้ก็ได้หนังสือตอบรับจากทางสำนักนายกรัฐมนตรีตอบรับเรื่องว่าสิ่งที่เรามาเรียกร้องว่าพี่น้องประชาชนต้องการคำตอบว่าเหตุผลใดที่ปัดตกตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จากพี่น้องประชาชนที่ยื่นไปตอนนี้ก็มีหนังสือตอบกลับจากทาง สำนักนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับว่าได้รับหนังสือจากทางพี่น้องประชาชนไปในวันนี้
เรายังมีเหลืออีกสองร่างยังเหลืออีกสองร่างที่เราดูแลและรับผิดชอบอยู่ก็คือหนึ่งร่างของพรรคก้าวไกลที่นำโดยดิฉันยื่นไปแล้วก็อีกร่างหนึ่งในกรรมาธิการสวัสดิการสังคมที่ยื่นเข้าสู่สภาแล้วก็กำลังจะทำรายงานเข้าสู่สภาอันนั้นเนี่ยเป็นร่างที่แก้ไขจากฉบับนะคะเพื่อที่จะแก้ไขให้สอดคล้องกับภาคประชาชนมากที่สุดก็รอติดตามกันแล้วก็ต้องสู้ทั้งในและนอกสภาค่ะว่าจะช่วยกันผลักดันยังไงต่อไปไม่ท้อค่ะสู้ต่อค่ะ เราได้จุดประกายและเป็นประเด็นให้กับสังคมแล้วอ่ะ
เอาเรื่องเข้าในสภาได้ไหมไม่ไว้วางใจ เรื่องนี้มันจะเข้าในเรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วอยู่แล้วมันมีตัวแก้ไขพระราชบัญญัติใส่ผู้สูงอายุ
แต่เสียดายเนาะปิติไม่โดนด้วยนะ
ต้องเอาเรื่องนี้เลยนะ
ไม่ใช่ ไอ้อย่างนี้ ลงเนี่ยไม่ใช่อะไร ความอ้วนไม่ต้องไปกินยาลดความอ้วน
ครับ
กินข้าวเอาหน้าไปยศมาปิดไว้กูแดกไม่ลงกูเลยผอม ถ้ากูเห็นหน้าไอ้เหี้ยเนี่ยกูแดกไม่ลง
นี่เป็นการมาทวงถามเนื่องจากว่าการตอบปฏิเสธของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องของการร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติของพี่น้องประชาชนเนี่ย ทุกคนทราบดีว่าเป็นการต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับหลายสิบปีแล้วกว่าจะเดินทางมาถึงกระบวนการในวันนี้กว่าจะมี กระบวนการยื่นร่างพระราชบัญญัติในนามของภาคประชาชนโดยที่มีประชาชนร่วมลงชื่อกันกว่า 13,000 กว่ารายชื่อเพื่อยื่นให้กับนายกรัฐมนตรีแต่การปัดตกครั้งนี้ไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่แนบกลับมาว่าปัดตกเพราะว่า เหตุผลใดๆปัดตกเพราะว่าต้องการตั้งใจจะทำพรบฉบับอื่นเหตุผลเพราะว่า มีร่างพระราชบัญญัติที่ซ้ำซ้อนหรือไม่ไม่มีคำตอบแต่วันนี้เป็นการปัดตกไปเฉยๆแล้วก็บอกว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เกี่ยวกับการเงินส่งให้นายกพิจารณานายกพิจารณาแล้วปัดตกออกมานี่คือการไม่ใส่ใจพี่น้องประชาชนวันนี้เรามาทวงถามสวัสดิการขั้นพื้นฐานของเขาเท่านั้นเองวันนี้คุณจะให้พี่น้องประชาชน ผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุของแต่ละครอบครัวได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากรัฐบาลเพียงแค่วันละ 20 บาทต่อไปหรือไม่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนร้องขอไม่ได้มากไปเลยแต่สิ่งที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำนั้นผมคิดว่าเป็นการข้ามหัวพี่น้องประชาชนมากเกินไปและครั้งนี้พี่น้องประชาชนต้องเข้ามาต่อสู้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดโรคระบาดโรคระบาดก็ต้องกลัวเงินประทังชีวิตก็ได้วันละ 20 บาทแต่ยังต้องออกมาต่อสู้วันนี้ส่งตัวแทนแต่ละหน่วยงานแต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรเป็นตัวแทนแต่ละกลุ่มเข้ามาเรียกร้องตั้งคำถามว่าเหตุผลอะไรต้องตอบเราให้ได้เท่านั้นเองครับวันนี้เรามาทวงถาม
ครับผมตัว ร่างพรบที่เราได้เสนอไปกับเบี้ยตัวร่างตัวเดิมเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ
ร่างตัวเดิมใช้ร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุซึ่งเป็นการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นเบี้ยคนชราหรือเบี้ยผู้สูงอายุ600 700 800 1,000 เป็นขั้นบันไดอายุ 60 ปีขึ้นไปจนถึง 90 ปีขึ้นไปนะครับแต่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้คือมีหลักใหญ่ใจความคือการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุเปลี่ยนเป็นบำนาญประชาชน 60 ปีขึ้นไปได้รับ 3,000 บาทเฉลี่ยแล้วตกวันละ 100 บาทนี่คือเส้นความยากจน ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ได้คิดตัวเลขขึ้นมา 3,000 บาทแต่เป็นการกำหนดตามกรอบเส้นความยากจนว่าวันนี้คนเราจะอยู่ได้ใช้เงินประมาณ100 บาทสองคนตายายอยู่กันได้รับครอบครัว 6,000 บาทมันไม่ได้เกินไปและอยู่ในกรอบงบประมาณที่สามารถทำได้หากรัฐบาลตั้งใจที่จะทำ
ครับผมหากการยื่นหนังสือเพื่อให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยพิจารณาร่างฉบับนี้อีกครั้งและทางด้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ปฏิเสธ แล้วก็เมินการเซ็นสัญญาฉบับนี้เนี่ยเรามีแผนการดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
วันนี้ขั้นตอนต่อไปยังมีอีกหนึ่งร่างนั่นก็คือร่างของสสวรรณิชาไม้สน
ครับ
ได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติบำนาญประชาชนซึ่งมีเนื้อหาใกล้เคียงกันและก็ได้ส่งสภาไปแล้วแต่วันนี้นายกรัฐมนตรียังไม่ตอบอะไรกลับมาส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือว่าในชั้นกรรมาธิการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคการเมืองได้ยื่นแก้ไขร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุซึ่งมีเนื้อหาใจความใกล้เคียงกันแต่ไม่ได้เป็นการฟิกตัวเลข 3,000 บาทแต่เป็นการบอกว่าต้องจ่ายไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนคือ 2,700 กว่าบาทตอนนี้ร่างพระราชบัญญัติทั้งสองกำลังเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรส่วนนายกรัฐมนตรีจะมีความเห็นอย่างไรจะ ลงมติอย่างไรผมคิดว่าหลักใหญ่ใจความอยู่ที่เพื่อนสมาชิกทั้งภาคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลคุณเล็งเห็นถึงความสำคัญของบำนาญของพี่น้องประชาชนหรือไม่คุณเล็งเห็นถึงสวัสดิการของพี่น้องประชาชนหรือไม่ที่จะได้คนละ 3,000 บาทงบประมาณไม่มากมาย 426,000 กว่าล้าน ในงบประมาณประจำปี 2564 หากเกิดขึ้นต้องใช้เงินจำนวนนี้ส่วนเงินจำนวนนี้หามาจากไหนในชั้นกรรมาธิการได้พิจารณาไว้หมดแล้วและก็ได้ส่งไปยังทางฝ่ายรัฐบาลพิจารณาต่อไป
โอเคครับในส่วนของโครงการที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาแล้วอย่างเช่นโครงการเราชนะหรือว่าโครงการที่กำลังทำต่อไปที่ตอบโจทย์ของผู้ที่มีประกันสังคมเนี่ยตรงนี้เรามองว่าอย่างไรมันเป็นการเยียวยาที่ตอบโจทย์ไหมครับ
คือฟังดูนโยบายของทางรัฐบาลเป็นชื่อแอปพลิเคชันเนี่ยสวยหรูเราชนะแต่พี่น้องประชาชนหลายๆคนบอกว่าเกือบชนะแล้วพอลงไปก็ไม่ได้แค่เกือบชนะเท่านั้นเองส่วนเราชนะไม่รู้ใครเป็นเราบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้รัฐบาลจะทำอะไรก็แล้วแต่ขออย่างเดียวให้มันครอบคลุมไปอยู่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม
มองอย่างไรเกี่ยวกับปัญหาผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตและปัญหาตรงจุดนี้เนี่ยเรามองว่ารัฐบาลเนี่ยได้แก้ไขอย่างไรมาครับในส่วนของปัญหาที่ผู้สูงอายุที่เข้าไม่ถึงระบบสมาร์ทโฟนเพื่อที่จะลงทะเบียนโครงการนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยเขารู้ดีว่าบริบทของประเทศไทยเป็นอย่างไร ประเทศไทยยังเป็นประเทศกำลังพัฒนามีทั้งกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนมีทั้งกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแต่วันนี้เงื่อนไขการจ่ายเงินกลับจ่ายเงินผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเท่านั้นนี่หมายความว่ายังไงหมายความว่ารัฐบาลจงใจว่าใครได้ได้ใครไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่างนั้นเราจะอยู่อย่างนั้นกันใช่ไหมเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมหรือวันนี้คุณรู้ว่าพี่น้องประชาชนคนยากจนคนที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์มีจำนวนกี่คน มีจำนวน 20 ล้านคน คุณประกาศสิทธิ์มา 14 ล้านคน 15 ล้านคน แล้วอีก5 ล้าน 10 ล้านที่ขาดตกบกพร่องไปอยู่ที่ไหน แสดงว่าคุณคิดมาแล้วว่าจะต้องมีคนตกหล่น คุณคิดมาแล้วว่าจะต้องมีคนเข้า โครงการ แต่คุณก็มองข้ามเรื่องเหล่านี้ไป โดยปฏิเสธลุ้นรับชิงโชคในรัฐบาลแห่งนี้ ถ้าเกิดมีเสียงต่อว่าจากพี่น้องประชาชนเยอะ มีกระแสต่อว่าจากพี่น้องประชาชนเยอะ ก็มีการปรับเปลี่ยน จนได้ข้อครหาว่าเป็นรัฐบาลทราบแล้วเปลี่ยน รู้ว่าเรื่องอะไรที่เป็นกระแสสูงขึ้นก็เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนนโยบาย เปลี่ยนกติกา วันนี้ มาตรา 33 ถ้าไม่มีการต่อสู้จากพี่น้องประชาชน คิดว่าวันนี้ก็ยังไม่เข้าใกล้เส้นชัย
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่นิมิตกลับแล้ว